เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนกันละกันจ้า
และฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ใครทำบัตรประจำตัวประชาชนหายนะครับ คุณสิริพรสอดพลอยนะครับ และโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าของใครนะครับถ้าของท่านหายมารับหลังเวที ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง
จ้า
พ่อนนท์มีเสื้อมาฝาก FC นะครับ
แม่นค่ะ
50 ตัว นี่ ผู้ใดสิได้ ได้สิน้องอุ๋งอิ๋ง
ผู้ใดอยากได้จ้า อีหล่าก็อยากแจกให้เบิดสุคนอยู่จ้า ผู้ใดมางานนี่ แต่ว่างบคือสิบ่พอนะพ่อนนท์เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยเด้อจ้า และก็สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC ทางไลฟ์สดนำเด้อจ้า ส่งต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงช้าๆ กันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ เด็กตาดำๆ ก็วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำถึงหน้าแม่พ่อ กอดน้องเพียงลำพัง เดินตามฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่ทาง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จงทำเก็บเป็นมนต์สาม อย่างนั้นใจที่ ความฝันของทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักคนเก็บ ขอเพียงได้ ขอเอาความฝันมาจบหลัง เหมือนฟ้าบันดาล มาส่ง ให้ได้พบพ่อ พ่อหัวหน้าวง ใจยืนงง หัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีหล่าพอลำ พอลอยบ่ พอได้อยู่ พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเป็นว่าลำเทือมี FC น้ำเขา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะจ้าที่สู่มาน้ำลาเนาะจ้าเนาะขอบพระคุณที่คอยปกป้องลาละกาคอยต่อสู้ทุกปัญหาน้ำลามาตลอด ลาฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้าเด้อ หอบเอาความฝันมา ขอบคุณค่ะให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงลืมเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา ก็คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเป็นว่าลังเทือมี FC น้ำเขา ฝากน้องฝากลูกสาวไปเชียร์อาสา ผู้หอบฝัน มาลัง หาง ขอบพระคุณค่ะส่งเขาโชว์ต่อไปกันแล้วกันนะคะเด้อ
และจังว่าเปิด ผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา และสาวลงไหลมา เบาพี่ชายอย่าตามมา เบาพี่ชาย อย่าตามมา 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 เอ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พา FC ฟอนหวานหวานกับลำเพลินช่วงกรุง เพิ่นมาฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ ส่งมอบความมวลซื่นที่ศิลปินจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องฝ้ายนิรุบล
สวัสดีค่ะ
พระเอกช้างจักรพันธ์ พระเอกตันเพชรบ้านแพง เรียบเรียงเสียงดนตรีต้นฉบับจากทีมงานหมาเก้าหาง สร้างสรรค์ความสุขกับแฟนๆคืนนี้ อาจารย์นักสุขทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฝ่ายนี้ลุบลเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องนวนครค่ะ โอ้ยเดชายฟังหน้าทานสาวอีสานห้องทรงลกไปทงไงกวงจงทวงห่วงนองนั่งเหลียวจ้องท่องเที่ยวเลี้ยวหาเห็นผู้ป่าในนาลงลงในน้ำดำตะกาเห็นแมงดายิ้มใส่เสียงกบใหญ่เอฟห้องผู้ดังกองกอมนาเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสะสวนเขียนจะหน้าเจ้าแต่ละแอนทงพองย้อนลงน้ำเลยนากาวานแดนอีสานพัดฟืดคืนแต่ดังเดียวนั่งลัดเลี้ยวว่าสงทงยังเหินเดินไปตามคันนาสื่นสมใจยิ่งสิงเห็นคู่ปูนากำใหญ่อยู่ทั้งก้อนขี้ไถเห็นสกายเขียดโมผู้โตนนางโดดหนี